สวัสดีค่ะ ช่อง Ari Night Story วันนี้เรากลับมากับไพ่เขาฝากฉันมาบอกว่า เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยเพราะว่ายังไม่หายป่วยเลย อ่ะอันนี้กองที่หนึ่ง อันนี้กองที่สอง โอเคสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งขอคำใบ้ให้คนที่เลือกกองที่หนึ่งหน่อย ว่าแบบเลือกถูกกองไหม อันนี้เป็นแบบข้อความจากคนที่เรากำลังนึกถึงอยู่หรือเปล่า ที่เขามาถามเราอะอันนี้คำใบ้สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะ คนที่เลือกกองที่หนึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นคนประเภทที่แบบว่าใส่ใจรายละเอียดหรือ perfectionist รักความสมบูรณ์แบบ หรืออาจจะมีเคยโดนใครสักคนทักว่าอาจจะเป็นคนที่มีความแบบเป๊ะเข้มงวด ทุกอย่างมันจะต้องเป็นไปตามกฎตามระเบียบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือคำใบ้สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งว่าอันนี้คือตัวคุณ แล้วเราอ่ะจะเป็นคนที่มีความที่แบบว่าอาจจะมีความช่างฝัน อยากที่จะทำสิ่งต่างๆที่เราชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบการวาดรูป การเย็บปักถักร้อย การออกกำลังกาย เรามีความฝันอะไรบางอย่างอะที่เราชอบมันมากๆอะแล้วเราก็ชอบจินตนาการ แต่ว่าจะมีแบบด้วยความที่เป็นคน perfectionist อะเนาะ มันจะอยากให้สิ่งต่างๆมันเป็นไปได้อย่างใจ และอยากจะให้มันสำเร็จโดยเร็ววันอะแล้วบางทีคือพอมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังอะมันก็ทำให้เราหงุดหงิด บางทีเราก็อาจจะถึงขั้นที่มาว่าตัวเองว่าทำไมมันไม่ได้วะทำไมมันถึงไม่ได้ดั่งใจ แบบพอมันไม่ได้ก็มาโทษตัวเอง มาหงุดหงิดใส่ตัวเอง หรือบางทีก็ถ้าหากว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำร่วมกับคนอื่นอ่ะ บางทีก็อาจจะมีอารมณ์ขี้หงุดหงิดเล็กๆ ด้วยความที่แบบถ้าหากเป็นคนที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดมากเกินไปอ่ะ ในสายตาของคนอื่นมันก็อาจจะมีบ้างที่ไม่ถูกใจพวกเขา อันเนี้ยเป็นคำใบ้ของคนที่เลือกกองที่หนึ่ง โอเค เรามาเข้าประเด็นเลยดีกว่าว่า คนที่เรามาถามถึงอ่ะ เขาฝากมาบอกเราว่าอะไร เขาบอกว่าความลับอะไรบางอย่างที่ตัวเขาเองเก็บเอาไว้ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราอาจจะเคยถาม เราอาจจะเคยสงสัยอยู่ อีกนิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวเขาจะกล้าเข้ามาบอกความจริงกับเราแล้วนะ เขาอาจจะเงียบ อาจจะไม่แสดงออก หรืออาจจะทำตัวเหมือนคนไม่ชัดเจน อาจจะทำให้เรารู้สึกค้างคา รู้สึกเหมือนกับว่าเราไร้ค่า เราไม่ดีพอ เขาไม่เห็นเลยเหรอ ในสิ่งดีๆที่เราทำให้ ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ข้างๆเขา การเอาใจใส่ หรือการที่พยายามบอกกับเขาอะว่าเขาเป็นคนสำคัญอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็แค่อยากจะบอกว่าเขารับรู้และเขาเห็นมันมาตลอด แต่เขาก็แค่ไม่ได้ปล่อยความรู้สึกอะไรออกมา ให้เราเห็นเฉยๆอะ แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่รับรู้ ไม่เห็น ไม่รู้สึก และอีกนิดเดียวเนี่ย เขาอะจะชัดเจนแล้ว เขาจะเป็นคนมาพูด อันนี้คือเขาแค่ฝากมาบอกเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกไม่นานอะ เขาจะเป็นคนเข้ามาบอกแล้วก็พูดกับเราด้วยความชัดเจนเอง แต่ตอนนี้เขาอาจจะยังแบบติดภาระติดเรื่องที่มัน อาจจะมีเรื่องที่มันยังไม่ได้ดั่งใจอะ แล้วมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาควรที่จะแก้มันไปทีละอย่างทีละอย่าง ลองดูดิ อย่างเงี้ยเห็นปะ คือเขาแบกของมาเยอะ แล้วเขากำลังจะต้องไปหาเด็กผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม แล้วพอถึงเวลามันก็เหนื่อยหนัก มันก็ต้องใช้เวลากว่าที่มันจะไปถึงอะ ซึ่งถ้าหากว่ามันไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ไป คือเขาไปแน่ๆ เดี๋ยวมันก็ไปถึงเองนั่นแหละ แต่แค่เพียงว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ถึง ก็แค่รออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะถึงแล้ว ในสิ่งที่เราอยากรู้ เราต้องการ โอเค แล้วเขามีอะไรอยากจะฝากเรามาบอกอีก เขาอยากจะบอกอีกว่า เขาอะยังคงเหมือน อาจจะเขาอะไม่ได้อยากจะให้เรามีความลำบาก จริงๆแล้วอะถ้าให้พูดตรงๆนะ คือเขาอะอยากที่จะเข้ามาติดต่อ อยากจะเข้ามาเคลียร์ อยากจะเข้ามาสื่อสารกับเราเลย แต่เขาอะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะมีความที่แบบคล้ายๆเราอะ คือเขาจะมีความที่เวลาจะทำอะไรอะ มันต้องเซฟก่อน มันจะต้องมั่นคง มันจะต้องดี คือถ้าหากเข้ามาแบบครึ่งๆกลางๆ เข้ามาแบบที่ว่ามันยังไม่พร้อม มันยังไม่โอเคอะ แล้วพอเข้ามาเขาก็มี mindset หรือเขาอาจจะเคยเจอเรื่องแบบนั้นอะ ที่เริ่มอะไรไปสักอย่างนึงอะ แล้วมันไม่ดีอะ เหมือนแบบเข้าใจเหมือนกันที่เราสร้างบ้านขึ้นมาแล้วฐานมันไม่แน่นไหม แล้วมันก็โคลงเคง เหมือนเราเล่นตึกถล่มอะ แล้วพอข้างล่างมันแบบฐานมันไม่แน่น ขยับข้างบนนิดเดียวข้างล่างมันก็ล้มอะ เขากลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เขาอาจจะเคยเจอประสบการณ์อย่างนั้น หรือมันอาจจะเกิดจากความคิดมากของเขาไปเองที่แบบว่าคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น เขาก็เลยมองว่ามันต้องเซฟก่อน มันต้องดีก่อน แล้วประเด็นก็คือเขาอะก็กลัวนะ เขากลัวว่าเขาอาจจะช้าเกินไป กลัวว่าเขาจะเข้ามาหาเราช้าเกินไป เขายังอยู่ในช่วงที่คิดอยู่ว่าจะเข้ามาเลยดีไหม เพราะว่ามันเหมือนตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็รู้สึกว่าถ้าหากช้าไป มันก็ดูจะไม่โอเคเหมือนกัน เขาก็เลยอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจ เขาอะยังคาดหวังแล้วก็แบบคาดหวังความสุขคาดหวังคาดหวังความมั่นคง อยากจะให้ความสัมพันธ์เนี้ยไปต่อ เขารู้สึกว่า ตัวของเราเองอะถ้าหากว่าแบบอยู่อย่างนี้นานๆเข้าไปอะแล้วเรามั่นคงในตัวเองประมาณว่าเราสามารถอยู่ได้เองโดยที่มันไม่จำเป็นต้องมีเขาอะวันนั้นอะ ถ้าหากเขากลับมาบอกความชัดเจนกับเรา วันนั้นเราอาจจะแบบไม่ได้อยากรู้ไม่ได้ต้องการแล้วอะแต่เขาก็แค่เหมือนเป็นสิ่งที่เขาคาดหวังอะอยากจะให้เรารู้ว่า รออีกนิดนึงได้ไหมที่มาช้าแต่ไม่ได้แปลว่าจะไม่มา แล้วมาช้าก็เป็นเพราะว่าอยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเขาคิดของเขาเองอะว่ามันเหมาะสมกับเราอะเขากำลังจะเอามาให้ แต่ขอแค่รออีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็จะมาแล้ว โอเค อันนี้แหละข้อความที่เขาอยากฝากมาบอก อยากจะอวดอะทุกคน คืออันนี้เป็นไพ่ใหม่ เราแล้วเราแบบว่า ไม่ได้คิดที่จะซื้อเนาะตอนแรกอะ ไม่สิต้องใช้คำว่าตอนแรกก็คิดที่จะซื้อแหละ แต่ว่า คิดไปคิดมาคิดอยู่อย่างนั้นอะเป็นแบบเป็นเดือนครึ่งปีเลยมั้ง สุดท้ายคือเราก็ไม่ซื้อ แล้วก็แบบว่า วันหนึ่งมันก็มีอะไรมาดลใจที่แบบว่าหันกลับมาเห็นมันกี่ทีกี่ทีมันก็อยากได้อยู่อย่างนั้นอะสุดท้ายก็เลยซื้อมา แล้วก็รู้สึกว่าคิดถูกมากเลยที่ซื้อมา โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ขอคำใบ้สำหรับคนที่เลือกกองนี้หน่อยว่าคุณเลือกถูกกองหรือเปล่า ใช่กองของคุณไหม คนที่เลือก กองนี้รู้สึกว่า ดูเหมือนจะเป็นคนที่แบบว่ามีความอดทนสูงพอสมควรนะ เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่สามารถรอได้ใช้คำนี้ได้ไหมแบบว่า คือเขาเรียกว่าอะไรหลายคนคือเขาก็รอไม่ได้นะแบบต้องการผลลัพธ์อะไรที่มันเร็วอยากจะให้มันสำเร็จเร็วๆอะไรประมาณเนี้ยแต่เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะปล่อยวางแล้วให้มันเป็นความรู้สึกแบบว่า เขาจะเขาเรียกว่าอะไรอะคำว่ารู้จักพออะอดทนและรู้จักพอก็รู้ว่าเหมือนยอมรับความจริงได้ว่าก็ณตอนนี้คือมันได้แค่นี้แต่ว่าอนาคตอะมันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดไงเดี๋ยวอนาคตมันก็ดีคือเราเป็นคนที่ชอบตั้งความหวังตั้งเป้าหมายแล้วก็เตรียมที่จะไปให้ถึงในจุดจุดหมายตรงนั้นได้ แม้ว่าบางทีมันอาจจะมีแบบเรื่องที่มาขัดแข้งขัดขาเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เรารู้นะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นแต่เราก็แบบไม่ได้ท้อถอยเพราะว่าเราเป็นคนที่มีความอดทน อันนี้แหละคือตัวตนของคนที่มาเลือกกองที่สอง โอเคแล้วเราจะมาดูกันว่าข้อความที่เขา ฝากมาบอก คืออะไร เขาบอกว่าเขาฝากเรามาบอกว่าเขาอะกำลังตัดสินใจที่อยากจะเข้ามา ทำให้เรารู้สึกดีนะแล้วเป็นความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่ได้หลอกลวงคือมันมาจากใจเขาจริงๆมันมาจากความตั้งใจของเขาที่เขาคิดมาดีแล้วแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่าเราอะเป็นคนที่มีคุณค่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าเราสมควรที่จะได้รับอะไรดีๆอะเหมือนเขาคิดว่าการกระทำบางอย่างอะเขาเรียกว่าอะไรนะ action เท่ากับ reaction เนาะใครดีมาเราก็ควรที่จะดีตอบงี้ถูกไหมแล้วเขามองว่าตัวเราอะมันสมควรที่จะได้รับการปฏิบัติด้วยดีๆอะ เขาไม่สมควรที่จะแบบเข้ามาเล่นๆกับเราไม่สมควรที่จะเข้ามาเล่นกับความรู้สึกว่าถ้าหากว่าเขายังไม่พร้อมเขายังไม่โอเคหรือเขาอาจจะ เป็นคนที่แบบคือมันไม่ได้ขึ้นว่าเขาเป็นคนที่มีความจริงจังในชีวิตอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันขึ้นในเรื่องความรู้สึกของเขาว่าเขาอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์ถ้าหากว่าเป็นคนเก่าเนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ด้วยกันใหม่อยากที่จะ reset ทุกอย่างแล้วคราวเนี่ยขอเอาแบบจริงจังขอเอาแบบเล่นแบบไม่ใช่สิขอเอาแบบไม่เล่นแล้ว เขาอยากที่จะแบบไปต่อซึ่งเขาอะคิดมาแล้วนะแล้วเขาตัดสินใจได้แล้ว ว่ามันอยากจะให้มันเป็นเรา แต่เขาก็เหมือนมีความกลัวอยู่มีความกลัวว่าแบบ มันช้าไปหรือเปล่านะหรือว่า เขาเขาเรียกว่าอะไรอะเขาเป็นคนที่ พอเป็นคนที่แบบมันใช้ความรู้สึกเยอะอะเนาะ แล้วก็ใช้ความจริงจังเข้ามาผสมอะมันก็จะมีแบบอารมณ์ที่มันตีกันอยู่สองขั้วอารมณ์อันนึงก็ความรู้สึกอีกอันนึงก็เป็นเหตุผลประมาณว่า มันจะเร็วไปปะเอ๊ะหรือมันจะช้าเกินไปเอ๊ะมันจะดีไหมนะมันจะแบบอยู่อย่างเงี้ยใจเขาก็อยากเดินหน้าแต่อีกใจนึงตรรกะสมองมันก็รู้สึกว่ามันอาจจะเร็วเกินไปอะไรประมาณเนี้ย แต่กำลังคิดว่าสิ่งที่เขาอยากมาบอกคือเขาคิดมาดีแล้วว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราอยากจะมามอบความรู้สึกพูดจาจริงจังทำให้เรารู้สึกดีไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นคำพูดการกระทำ โอเคแล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราอีก มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าคนกองนี้น่าจะเป็นคนคุยเก่าหรือไม่ก็เป็นแฟนเก่าคนที่เคยแบบ มันไม่ใช่คนใหม่เอี่ยมๆที่แบบว่าคุยกันอยู่แล้วไม่เคยมีปัญหาอะไรกันน่ะแต่เป็นคนที่เหมือนกับว่า คนเก่าที่เคยมีปัญหาอะไรกันสักอย่างนึงอะ ที่มันเกิดเรื่องที่แบบทำให้มันต้องแบบ แยกย้ายกันไปห่างกันไป โดยที่เหมือนไม่ได้อยากจะให้มันเกิดขึ้นด้วยคือมันเหมือนแบบว่าตอนแรกมันอาจจะกำลังดีๆอยู่อย่างเงี้ยแล้วจู่ๆก็อาจจะมีมือที่สามหรืออาจจะมีใครสักคนเกิดมีปัญหาชีวิตหรือเกิดมีความไม่เข้าใจกันแล้วก็พูดกันไม่เข้าใจหรือไม่หรือเลือกที่จะไม่มีใครเป็นฝ่ายเข้าหาเลยเพราะว่าคิดว่าตัวเองไม่ผิดอะแล้ววันหนึ่งคือความสัมพันธ์มันก็แบบพังเลยพังลงแบบพังทลายอะ แล้วมันก็ทำให้ไอ้ความรู้สึกนั้นอ่ะมันติดค้างอยู่ทั้งในใจเขาทั้งในใจของเรา เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ ถ้าหากว่าต้นเหตุทั้งหมดอ่ะมันเกิดขึ้นจากฝั่งเขาอ่ะคือเขาอ่ะรู้ว่าทำไมทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ แต่สิ่งที่มันติดค้างเขาก็คือว่าเขายังไม่เคยได้กลับมาอธิบาย ได้ยังไม่เคยที่จะได้กลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาผิดพลาด และเขายังคอยนึกถึงความทรงจำดีๆที่มีร่วมกับเราอยู่ คือเพราะว่าเขารู้อยู่แก่ใจไงว่ามันดีอะแล้วพอมันดีเสร็จแล้วมันก็เลยทำให้เขาเกิดความรู้สึกละอายใจ แล้วก็เริ่มคิดได้ทำนองว่าเขาไม่ควรที่จะทำอย่างนี้กับเรานี่นะเขาควรที่จะกลับมาแก้ไขควรที่จะแบบทำให้กับปฏิบัติกับเราให้มันดีกว่านี้ เราไม่สมควรที่จะต้องมาอยู่ในความไม่ชัดเจน หรือว่าอยู่ในความรู้สึกแบบครึ่งๆกลางๆว่าสรุปแล้วกูไม่มีค่าเลยเหรอในสายตาของเธออะไรแบบเนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกคือเขาก็อาจจะยังไม่รู้ตัว แล้วเขาแบบมารู้ทีหลังเนี้ยเขาก็กำลังคิดหาวิธีอยู่ว่าควรที่จะต้องทำยังไงดี ตอนนี้มันก็เลยอยู่ในช่วงที่ยังเว้นระยะห่างเขามีความเครียดความกังวลเยอะมากเลยนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบมันห่างกันไปนานแค่ไหนแล้วอะคือถ้ามันห่างกันไปนานมากอะความรู้สึกก็เลยก็คือว่า เอ้าแล้วถ้าหากกลับมาตอนเนี้ยมันจะยังทันเหรอวะ ไปรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆอะมันจะโอเคเหรอ เขาอาจจะเกลียดเราไปแล้วก็ได้อะไรประมาณเนี้ย คือเขาก็มีนะความรู้สึกทำนองนั้นอยู่อะมันก็เลยทำให้ถ้าหากว่าในตอนเนี้ยเขายังไม่กลับมา แล้วเราก็อาจจะเฝ้ารอหรือคิดอยู่ว่าทำไม คือจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่เป็นอย่างนั้น คือเขาก็คิดอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะมีความรู้สึกแบบของผู้ชายอ่ะเขาจะมีความที่นิ่ง มีความที่แบบเก็บอาการเก็บทรงมากกว่าเรา มากกว่าผู้หญิงอ่ะ คือผู้หญิงอาจจะดูวุ่นวายวุ่นเว้อพร่ำเพ้อพรรณนาเล่าให้เพื่อนฟังหรือมาดูดวงอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้ชายเขาอาจจะไม่ทำอย่างนั้น แต่ว่าในใจของเขาอ่ะมันก็ไม่ได้นิ่งเลย มันว้าวุ่นใจ แต่เขาแค่พยายามเก็บมันเอาไว้เฉยๆและสิ่งนั้นอะไรก็คือสิ่งที่เขาแบบอยากจะบอกให้เรารับรู้ แล้วเขาก็น่าจะกำลังเข้ามาบอกเร็วๆนี้ โอเค จบแล้วสำหรับเขาฝากฉันมาบอกว่าเฮ้ยคือเราอะเมาส์ไปแล้วตอนที่เราอ่านกองที่หนึ่งจบเนาะแต่แค่อยากจะบอกอีกทีว่าแบบไพ่บางอันอะพอใช้ไปนานๆเข้าอะมันก็เริ่มรู้สึกเองว่ามันไม่เข้ามือใช่ปะแล้วบางอันก็คือตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ขายสุดท้ายก็ขายไปทิ้งอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยขายให้คนอื่นต่อ แล้วก็ไปเจออันอื่นที่แบบมันเข้ามือกว่ามันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้คือแบบไพ่เนี่ยตอนนั้นอะคือตอนที่เห็นครั้งแรกเลยนะอยากได้มากเพราะว่ามันสวยแล้วก็ต้องเป็นเวอร์ชั่นนี้ด้วยแบบว่าเวอร์ชั่นเนี้ยมันจะแบบเห็นปะมันมีวิ้งวิ้งมันเป็นประกายอะมันเลิศมันต้องเป็นขนาดแบบมาตรฐานนิดนึงอะคือถ้าเป็นอันเล็กอะรูปมันจะเต็มเลยมันจะไม่มีกรอบซึ่งเราอยากได้แบบมีกรอบอยากได้แบบที่มันเขียนตรงนี้สวยๆแล้วคือแบบดูดิกล่องมันเป็นแบบเนี้ย แล้วมันมีคู่มือมาให้ด้วยนะ นี่กำลังคิดว่าแบบอยากจะแปลคู่มือไพ่ลงอะเผื่อสำหรับคนที่เขาเรียกอะไร มันก็เป็นการช่วยเราฝึกภาษาด้วยแหละ แล้วก็แบบให้คนอื่นที่เขาเรียกอะไร อยากจะได้ได้ความหมายไพ่ของสำรับนี้อะไรประมาณเนี้ย โอเค เมาส์เสร็จแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายจ้า